สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแนมในช่อง ซี แนมสองสี่ห้า อีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็น random ก่อนเนาะอีกเช่นเคยนะ อ่ะวันนี้จะกลับมาในหัวข้อที่ว่า เขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่นะ คนคนนี้คนที่คุณนึกถึงคนที่คุณคิดถึงเนาะ เขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่คนคนนี้ อืม ทำตัวแปลกๆหรืออะไรก็ได้นะหรือแบบไม่ชัดเจนอะ เขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่คนคนเนี้ย อืม อะเอาเลยละกัน อืม เรามาดูกันนะว่าเขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่ อะ โอเค คนคนเนี้ยเขาต้องการอะไรจากคุณกันแน่นะ คือจริงๆแล้วอะเขาเองอะมีความรู้สึกให้กับคุณอยู่เยอะอยู่มากมายนะ แต่ว่า เขาไม่ไม่กล้าบอกคุณ ไม่อยากให้คุณรู้เพราะกลัวโดนหักหลัง กลัวโดนทำให้ช้ำใจ ทำให้เสียใจเนาะอืม เขาแบบเขาอาจจะเคยแบบโดนทำร้ายจิตใจมาก่อนนะ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่อะ เอ่อ แบบทำไม่ดีกับเขาหรอก แต่คนคนเนี้ยอาจจะเคยเจอความรักที่อะ ไม่ดีมา ก็เลยกลัวว่าจะโดนแบบเดิมอีกอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ย เขาก็มองว่าเขาอยาก แต่เขาอยากให้คุณจริงใจกับเขานะ อยากให้คุณอะแบบ ให้เขารู้หมดไส้หมดพุงอะว่าคุณต้องการอะไรอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากให้คุณชัดเจนกับเขาอะไรกับเขาอะเออเนาะถึงแม้เขาจะชัดเจนหรือชัดไม่ชัดเจนกับคุณก็ตามแต่เขามองว่า คุณต้องเป็นคนที่ชัดเจนกับเขา แล้วตัวเขาเองอะจริงๆเขาไม่ได้อยากแยกจากคุณนะคนคนเนี้ย อืมถึงแม้จะทำหน้าแบบเหมือนหน้ามึนหรือทำเหมือนไม่รู้เรื่องหรือทำเหมือนแบบเก๊กหน้านิ่งไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณแต่จริงๆแล้วอะ รักและหลงคุณมากๆก็อยากจะประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ย ไปให้ได้ด้วยกันกับคุณแหละอะไรด้วยกันกับคุณแหละคนคนนี้คือเหมือนแบบ เขาคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะ มีแต่เรื่องของคุณนะเออแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยคุณและเขามีปัญหากันหรือเปล่าเหมือนเขาก็กลับมาคิดทบทวนในเรื่องราวความรักของเราอะ แล้วก็เป็นอารมณ์ประมาณว่าอะฉันก็อยากไปต่อนะ ฉันอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้จะทำยังไงจะแก้ไขยังไงดีให้เขาให้เรากลับมารักกลับมาแบบ อยู่ด้วยกันเหมือนเดิมอะไรด้วยกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอืมเขาอยากหาเรื่องแบบ ทำอะไรก็ได้นะที่ทำให้เราสองคนมาดับ มาดับ ความที่เหมือนอะอาจจะเป็นความร้อน ร้อนๆหรืออาจเป็นความโกรธของคุณ หรืออาจเป็นความไม่สบายใจ ความเศร้าหรืออะไรก็ได้ เหมือนเขาอยากหาอะไรเย็นๆหาอะไรสบายใจมาดับ อะไรที่มันไม่ดี ดับอะไรที่มันแบบ เออเป็นทุกข์ อืม ในเรื่องของเราสองคน และจริงๆที่เขาต้องการก็คือ ไม่ว่าความสัมพันธ์นี้จะยากขนาดไหน หรือว่าคุณอาจจะแบบดูนิ่งๆกับเขาไปแล้ว เขาก็ยังอยากที่อะจะพยายามเข้าหาคุณอยู่นะ เออ พยายามที่อยากจะไปต่อกับคุณ อะไรกับคุณอยู่เนาะคนคนเนี้ย อืม มองว่าคนคนเนี้ยกำลังทำงานหนักในความสัมพันธ์นี้อย่างมากเลย มีการอยากจะทำอะไรบางอย่างให้กับคุณนะ คนคนเนี้ย อืม เขาอยากให้คุณรอดู เขาอยากให้คุณรอเลยนะ เดี๋ยวเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณเห็นแน่นอน ตัวเขาเองเนี่ย เหมือนแบบโฟกัสที่คุณเห็นเปล่า มองแค่ที่คุณ คุณเหมือนเป็นดวงดาวอะ เป็นดาวที่เขามอง เป็นเป้าหมายที่เขาต้องการเนาะ อืม เขา เขาไม่อยากดู อยู่โดยแบบไม่มีคุณน่ะ อืม เขาจริงจัง จริงใจ แล้วก็ อะ อยากได้รับโอกาสในความสัมพันธ์เนี้ยมากๆเลย อืม เนาะ อะ แล้วเขาต้องการอะไรอีก เขาต้องการอะไรในความสัมพันธ์นี้กันแน่นะ อืม อะ ใบแรก อุ๊ย เขาบอกว่าถึงแม้ความสัมพันธ์นี้จะมีความเสี่ยง แต่เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงไปกับคุณนะ เออ ไม่ว่าจะเสี่ยงเรื่องอะไรก็แล้วแต่แหละ อืม อะ แล้วตัวเขาเองอะ เขาบอกว่าเขาอยากให้คุณน่ะเข้าใจเขา รวมถึงตัวเขาเองก็อยากที่จะเข้าใจคุณนะ บางครั้งเขาก็อาจจะแบบ เออ ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าคุณต้องการอะไร อะไรประมาณเนี้ย อืม คุณเป็นยังไง แต่ว่าเขาเอง เขาเองเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่า เขาอยากให้เราเข้าใจกันและกันน่ะมากกว่านี้ อะไรกันมากกว่านี้เนาะ เป็นอารมณ์เหมือนบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่มันยังไม่เข้าใจกันอยู่ อืม เขาอะไม่อยากให้คุณลืมเขานะ เขาอยากให้คุณมีเขาจดจำเขาไปตลอดเนาะ เออ อยากให้คุณมีเขาอยู่กับคุณไปอย่างเงี้ยตลอดเลย อืม เนี่ยตัวเขาอยากจะบอกว่า เขาอยากให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเป็นอะไรที่มั่นคง เติบโตอย่างมั่นคงแข็งแรง อืม ไปด้วยกันยาวๆเนาะ อืม ให้แบบหยั่งรากลึกเลย อา แล้วยังไงอีก ใบแรกเนี่ยเขาต้องการลุกขึ้นมาเป็นคนที่ดีขึ้น เพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ รวมถึงทำให้คุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกดีเวลาได้อยู่ด้วยกัน อืม เนี่ยเขามีการขอพรนะ อยากให้เราได้อยู่ด้วยกันน่ะ เขาอยากอยู่กับคุณนะคนคนนี้จริงๆแล้วอะ ต่อให้สถานการณ์ภายนอกจะเป็นยังไงเนาะ จะแบบยังไงก็แล้วแต่เขาอยากมีคุณน่ะ อยากมีคุณอยู่กับเขาอะ ไม่อยากให้คุณไปไหนเลย อืม อะ เขาอยากให้เราจบ แบบความสัมพันธ์อะจบลงอย่าง Happy Ending หมายถึงว่าเราอยู่ด้วยกัน อะไรเงี้ย เออ เราอยู่ด้วยกันอย่าง Happy Ending อะไรประมาณเนี้ย อืม เนาะ อยากสมหวังกับคุณนั่นแหละ อะ ในเรื่องของความรัก อะไรยังไงอีก เหมือนตัวเขาเองเขาก็รู้สึกว่า คุณน่ะเป็นคนที่ บางทีก็มองไม่ออกนะว่า คิดยังไง รู้สึกยังไงกันแน่เนาะ เออ รวมถึงตัวเขาเองเขาก็อาจจะรู้นะว่าเขาเองอะดูแบบทำตัวแบบลึกลับ หรืออะไรประมาณเนี้ย แต่เขาก็อยากจะบอกว่า จริง ๆ แล้วเขามีความมั่นคงให้คุณอยู่ตรงนี้นะ เออ แล้วคุณก็อยากให้เขา เอ๊ย แล้วเขาก็อยากให้คุณมั่นคงกับเขาเช่นกันเนาะ อืม อะ แล้วยังไงอีก อืม ความปรารถนาที่เขามีต่อคุณ อืม โอ้โฮ เนี่ยเขาต้องการให้เราอยู่ด้วยกัน ดูสิ เออ อยากให้คุณอยู่กับเขา อยากให้เขาอยู่กับคุณ โดยการที่ อา เขารู้แหละว่า สิ่งเนี้ยมันต้องเกิดจากการที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะ เขารู้ว่ามันต้องมาจากเขาด้วย อา แล้วยังไงอีก เนี่ยเขาต้องการที่จะไปต่อกับคุณยาว ๆ นาน ๆ เนาะ คนคนเนี้ยไม่อยากเสียคุณไปหรอก อืม เนี่ย ต่อให้เรา สอง คนมีความแตกต่างกัน หรืออะไรกันเนาะ หรือไม่เข้าใจกัน เขาก็มองว่า เออ แต่เดี๋ยวในท้ายที่สุดเราน่าจะเข้าใจกันได้นะ หรือเราน่าจะมีตรงกลางร่วมกันได้นะ อืม อืม เนี่ย ถ้าหากไม่มีคุณนะ คนคนเนี้ยรู้สึกเศร้า รู้สึกแย่เลย รู้สึกแบบ เหมือนรู้สึกดิ่งอะ เออ รู้สึกดิ่ง ถ้าหากว่าคนคนเนี้ยต้องขาดคุณไปอะ อืม เนี่ยเขาเห็นคุณค่าในตัวของคุณและความสัมพันธ์นี้มาก ๆ เลย จริง ๆ แล้วเนาะ เขาก็เลยต้องการที่จะมีคุณไว้อยู่กับเขาแหละ ไม่ต้องการเสียไปอะ เออ อืม นี่เขารู้สึกว่า อยากให้เราเติมความหวานให้กันและกันในความสัมพันธ์นี้บ้างด้วยนะ ไม่รู้ว่าช่วงนี้นิ่ง ๆ กันไปหรือเปล่า หรือช่วงเนี้ยไม่ค่อยได้เติมความหวานให้กันไหม เขาอยากจะได้รับความหวาน ได้รับการเติมความหวานสวีตกันหน่อย อะไรอย่างงี้เนาะ โอ๊ย Wedding ดูสิ เขาต้องการแต่งงาน ต้องการอยู่กับคุณ เป็นคู่กับคุณนะ คนคนเนี้ย เขาค่อนข้างจริงจังนะกับคุณน่ะ ถ้าคุณมองว่าเขา เฮ้ย หวังแค่แบบ อา มาเล่น ๆ มา ๆ ไป ๆ เปล่า ๆ นะ คนคนเนี้ยไม่ได้มา ๆ ไป ๆ นะ อืม จริงจังกับคุณมาก ๆ นี่ แล้วเขาอาจจะชอบในเรื่อง สิบแปด บวกกับคุณด้วยนะ อาจจะมีการ เออ อยากที่จะมีช่วงเวลาอย่างงั้นกับคุณ อะไรกับคุณ หรือรวมถึง อะ ก็มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยต้องการให้เราจริงใจต่อกันแหละ เออ คุณจริงใจกับเขา เขาจริงใจกับคุณ เป็นอะไรที่ อา แบบไม่มีอะไรที่ต้องปิดบังกัน อะไรอย่างเงี้ย อืม อ่าแล้วเรามาดูกันสิว่า ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้างในความสัมพันธ์นี้ ไพ่อยากแนะนำอยากบอกอะไรกับคุณบ้าง อืม ไพ่บอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาอะ เดี๋ยวมันก็จะแก้ไขด้วยตัวมันเองนะ คุณไม่ต้องไปทำอะไรเลยเนาะเออหรือไม่ต้องแบบไปพยายามไปทำอะไรให้เหนื่อยนะ เดี๋ยวมันก็แก้ไขด้วยได้ตัวมันเอง อืมอุ๊ย อย่าคิดไปเองในบางครั้งคุณก็คิดไปเองนะคิดมากคิดไปเองเนาะเพราะฉะนั้นน่ะให้ใจร่มๆนะพยายามมีสติรู้ตัวนะคะเนาะ พยายามอย่าคิดไปเองแบบ พยายามมองในโลกความเป็นจริงเนาะว่าตอนเนี้ยสถานการณ์เป็นยังไงอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ในบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่า มันจะเป็นไปได้เหรอการที่เขาจะเป็นคนดีการที่เขาจะกลับตัวกลับใจการที่เขาจะนู่นนี่นั่นแต่มันเป็นไปได้ค่ะ เขาจะเป็นคนดีเขาจะเป็นคนที่อะ ที่คุณต้องการอะแบบที่คุณต้องการเนาะอืม อย่าทำตัวลีบเล็กเพื่อใครเนี่ยบางครั้งอะคุณอย่าลดคุณค่าตัวเองเพื่อใครหรือแม้แต่เพื่อเขานะตัวเรามีคุณค่าเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ รอให้เขาพิสูจน์ตัวเองนะ เพราะเขาอะจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แน่นอนแล้วความสัมพันธ์เนี้ยถามว่า เออถ้าหากคุณคิดนะว่าแบบเรื่องของเรามันจะเป็นแบบกลับมารักกันได้ได้เหรอหรือว่ารักกันแบบมีความสุขได้เหรอหรือแม้แต่แบบอาเขาจะมีเราคนเดียวได้เหรอทุกๆอย่างเป็นไปได้หมดนะ อืมเนาะเป็นไปได้หมดเลย เธอคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้นะเขาบอกว่าเหมือนให้เรารออะให้คุณรอสักนิดหนึ่งเพราะคุณคู่ควรจะได้รับสิ่งที่ดีกว่าเนี้ยแล้วเหมือนตัวเขาจะเป็นคนที่ดีกว่าในตอนเนี้ยให้คุณได้เห็นเนาะ รอให้ถึงตอนนั้นดีกว่าอืม เธอมีทรัพยากรที่จำเป็นครบถ้วนแล้วเนี่ยจริงๆคุณเองคุณทำดีหมดแล้ว เนาะ คุณไม่จำเป็นต้องทำอะไรเพิ่มหรือไม่จะจำเป็นต้องหาอะไรมา ทำให้ คือเหมือน เสริมแต่งเข้าไปเพื่อเป็นการกระตุ้นเขาหรืออะไรนะไม่ต้องนะเออดีที่สุดแล้ว ลดความคาดหวังลงเนี่ยบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เห็นเป็นอย่างที่คาดหวังเลย อืมหวังว่าให้เขาเป็นอย่างงั้นหวังให้เขาทำอย่างงี้อะแต่เขาก็ทำคุณผิดหวังอีกแล้วเขาไม่เห็นเป็นขนาดนั้นอะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็บอกว่าให้ลดความคาดหวังลงนะถ้าเราไม่คาดหวังแล้วเราก็จะมีความสุข และการที่เขาทำอะไรให้เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย สุดยอดเลยเขาทำให้คุณจะรู้สึกดี เออดีมากๆแต่บางครั้งอะความคาดหวังเราสูงแล้วพอเขาทำไปปุ๊บแล้วมันไม่เป็นตามนั้นน่ะคุณก็จะรู้สึก fail ไงนึกออกเปล่า อืมเพราะฉะนั้นลดความคาดหวังลงนะ อย่าฟังความกลัวมากเกินไปเนี่ยตัวคุณเองอะอาจจะมีความกลัวอะไรในใจนสักอย่างในตอนนี้เกี่ยวกับเขา แล้วคุณเองก็อาจจะอาแบบ เฮ้ย เหมือน เหมือนยังไงความกลัวก็อาจจะมากรอกหูคุณกรอกหูเราเนาะประมาณว่าเขาทำไม่ได้หรอกเขาอย่างงั้นเขาอย่างงี้เฮ้ยมันจะต้องเป็นอย่างงั้นอีกแน่เลยมันจะต้องเป็นอย่างงี้อีกแน่เลยหรือแค่แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเล็กๆน้อยๆคุณก็กลัวไปก่อนแหละล่วงหน้าเพราะว่าอาจจะเคยมีภาพเหตุการณ์หรือภาพจำไม่ดี เกี่ยวกับเขามาก่อนหรืออะไรก็แล้วแต่เขาก็บอกว่าอย่าเพิ่งคิดเลยอย่าเพิ่งกลัวไปก่อนนะคุณคุณกลัวมากเกินไปเนาะแล้วก็รวมถึงอามีไพ่ออกมาด้วยว่าเนี่ยอย่าคิดไปเองมันน่าจะเกิดจากความกลัวเนาะของคุณที่ทำให้อะคุณอาจจะคิดไปเองว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างงี้จริงๆไม่ใช่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนาะเพราะฉะนั้นน่ะอะก็อาจจะต้องดูแลรักษาใจตัวเองนะแล้วก็พยายามมองอะไรที่อะมันเป็นจริงนะคะเนาะเพราะไม่งั้นน่ะคุณก็อาจจะมีปัญหากับเขาได้หรือทะเลาะกับเขาได้อีกหรือแม้แต่การที่อะเขาทำอะไรมาคุณก็อาจจะมองไม่เห็นว่าเฮ้ยเขาทำดีแล้วนะเขาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วนะเพราะว่าคุณอาจจะเชื่อในใจลึกๆไปแล้วว่าเฮ้ยเขาไม่ดีเขาอย่างงั้นเขาอย่างงี้มันจะทำให้คุณมองไม่เห็นในสิ่งดีๆที่เขาทำเพื่อคุณเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณนะแล้วเขาอาจจะแบบอะถอดใจหรือรู้สึกแย่ได้นะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณยังรักเขาอะคุณก็ลองให้โอกาสเขาได้ปรับปรุงตัวหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะเพื่อคุณนะคะ อาขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย